สวดสว
สวดสวดครับ
ด
จบลงไปครับพี่น้องครับสร้างบ่สมน้องฮักนะครับอ่ากับเสียงลำยามบ่ายนะครับในช่วง
แอดมินมาเบิ่งมาเบิ่งนี่ถูกต้องบ้างขอมาดูหน่อยแล้ว
อ่าในช่วงบ่ายๆแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ
ทำไมไม่เห็นหน้าอุ๋งอิง
เวลาตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปจนว่าฮอดบ่ายสองพี่น้องครับ จะได้รับความสุขความสนุกสนานแบบนี้นะครับ ทุกมื้อนะครับ ไม่มีว่างเว้นนะครับ เป็นประจำทุกวันเลยนะครับพ้อกันเป็นประจำนะครับกับเพลงมวลๆนะครับ และกะพ่อกับจังโกหนึ่งพร้อมด้วยเต๋าบ้านนายืนโตดโปดอยู่คือเก่านะครับ พี่น้องครับนะ
และตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องอุ๋งอิ๋งเย้
ครับผม สวัสดีจ้าน้องอุ๋งอิง สวัสดีจ้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับน้องอุ๋งอิงสำบายดีเนาะ
สำบายดีจ้ะ
อ่าได้ยินข่าวว่าเมื่อคืนพายุเข่าเห็นพ่อบอกแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
<laughs> เมื่อคืนไปเล่นอยุใสครับเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนเล่นอยู่ อั่น ร้อยเอ็ดค่ะ
อ๋อเมื่อคืนเล่นอยุร้อยเอ็ดนะครับอืม
เมื่อคืนในพวงมาลัยเต็มข้อได้เท่าใดนอนน้องอุ๋งอิง
บ่ได้จักบาทจ้ะ
<laughs> โอ้ฝนตกมาได้เจ้า
ครับครับผมโอ้ย
นี่เป็นน้องสาวลาน้องอุ๋งอิง
ครับผม
ตอนนี้ FC เขามาหลายขนาดทักทาย FC แน่น้องอุ๋งอิง
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC พลังเงียบทุกคนนะคะ แล้วก็ FC พี่จินตหรานำเด้อจ้ะ
เอ้
เบ
ยเสียงเว่ากับเจ้าแมนเป็นตาหักคือเก่าเนาะอีหล่าเนาะ
ย อีลาเนี่ยเสียงเนี่ยอายเอินมาน้ำตาน้องดินหลัง
เอ้ย มันจีดังอยืดดอกอีพ่อว่านั่นน่ะ
เออ ตอนนั้นเป็นหยังคือถามพ่อไปแนวนั้นอยู่ในห้องทรงบอกว่าพ่อพ่อเพลงนี่มันสิดังบ่ล่ะพ่อ
มันจีดังอยู่บ่พ่อ
เพราะว่าปกติหนูน่ะสิบ่ได้โจทย์แบบหนูสิได้โจทย์แบบเป็นกลอนลำแบบกลอนลำแบบร้องผู้เดียวแม่นบ่จ้ะแล้ว
เออเออเออ
อืม
หนูได้โจทย์มาว่าหนูต้อง
เพราะ
featuring กับพี่จินตหราเทื่อนี้หนูก็เลยคิดว่า
ครับ โอ้ก็เลยบ่มั่นใจ
หนูสิเฮ็ดออกมาดีบ่เทื่อนี้หนูก็หนูก็เลยมีความคิดเลยความมั่นใจหนูก็ตอนที่หนูเข้าห้องอัดนั้นโอ๊ยหนูว่า
เออ
โอ้
สิออกมาดีบ่น้อ
อ
โอื้
ม
แสดงว่า เป็นคนเป็นตาหักนี่ขนาดไปใส่เสียงกับเป็นตาหักเนาะ
อะครับผมไอ้แฟนเพลงเพิ่นถามมาเนาะว่าอ่าเพลงที่สั่งซื้อให้อีหลาเนี่ยอืมมันเป็นเพลงอีหยังเนาะครับ
เป็นเพลง เพลงแรกเลยก็คือเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านค่ะ
โอ้ เพลงนั้นห้องได้สุดยอดคักขนาดนี้เนาะ
แมนครับ อืม
มันเข้ากับชีวิตจริงเลยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ เพลงนี้เป็นผลงานเพลงที่พ่อโจ แล้วก็พ่อทนายเอเพิ่นเป็นคนแต่งออกมาจากชีวิตจริงของหล้า
อืม
โอ
โอ้ตั้ง้แต่มือได้ไปพ่ออีหลาแล้วก็เพิ่นก็เขียนให้รวดแล้วเนาะครับ แมนบอกโอ
แม่นจ้ะ
้
แล้วบัดที่นี่พอมาร่วมงานกับพี่จิน
อืมอืมอืม ครับ
มือเจอกันครั้งแรกเป็นจังไดอยู่อันศาลแม่ฮันนี่
โอ้ย หนู หนูดีใจแรงจ้ะ เพราะว่า พี่จินี่เป็นศิลปินคนแรกที่ว่าพ่อกับแม่หนูติดตามนะคือ เวลาหนูไปร้องหมอลำหรือว่าไปแบบคอนเสิร์ตจั่งซี้ ไปแบบหมอลำแต่กี้นะจ๊ะ แบบหมอลำซิ่งจั่งซี้
โอ้
หนูน่ะจะเป็นคนมักที่แบบเอากลอนลำนั้นไปร้อง
โอ้
กลอนลำเก่าเก่าน่ะจ้ะ
ร้องเพล ครับ
อ๋อ หมายถึงว่าอีหลาน่ะร้องเพลงกันพี่จิน อืม
แม่น
อืมอืมอืม
ที่มักที่สุดคือเพลงหยังที่อยู่บนเวทีมักเอาเพลงเก่าๆมาฮ้อง
ครับผม
ส่วนมากสิเป็นเพลง เพลงล่าสุดจะเป็นเพลงน้ำตาย้อยโป๊กจั่งซี้นะจ๊ะ
อ
ป๊า
ืม
ด คือคักคือแหน่คักแท้เนาะ
นะครับ อืมอืมอืม
อยากขอฟังแหน่ครับน้ำตาย้อยปกจักนิดหนึ่ง
ขออนุญาตเด้อค่ะ
ครับ
จ้า
อาจารย์นักดนตรีลงศูนย์ น้องกำลังว่าสิโอละน้อ
บึ้ย
น้ำตาก็ไหลย้อยลงคอ จนน้องสมัคร
โอ้
ญ้อนว่าอ้ายแฟนคลับประจำ หนำซ้ำเป็นคนที่น้องฮัก กอดผู้สาวแถมให้เขานั่งตักอยู่หน้าเวที ค่ะ
โอ
สุดยอดสุดยอดเลยนะครับ
้
โอ้ย แต่ผู้ใหญ่อยู่ในห้องทรงกับขนลุกคือ
ครับ
ขนลุกเลย
FC ที่อยู่ในห้องทรงก็พากันตบมือสวดสวดเลยตอนนี้
นะครับ เออ ครับผม
จ้า
ตอนนี้ FC เท่าไหร่หัวจักบ่น้องไงอุ๋งอิ๋ง FC หนึ่งพันสองร้อยคน
เข้ามา สวดสวดนะครับ สวดสวดแล้วก็สวดสวดให้
อุ้ ย
ค่ะ
FC ของอิหลาทั้งนั้นเลยนะครับ ที่เข้ามานะครับ อืม
อยากถามจากใจจริงแน่อีหลาว่าเป็นหยัง FC คือฮักอีหลาคักคักคือหลายแท้
ครับ
เฮาเฮาไปเฮ็ดอิหยังจังโดนใจเพิ่น
ครับ
อันนี้หล้าบ่รู้คือกันจ้ะ เพราะว่าปกติหล้าจะแบบ หรือ หรือเพิ่นมักในตัวตนของหล้าบ่ เพราะว่าส่วนมากหล้าสิแบบเป็นตัวตนของหล้า
โอ
แบบบ่เป็นคือคนอื่นนะ
้
อืม
จ๊ะ คือเราจะ เราสิอยู่แบบจั่งใดเราก็อยู่ได้แบบติดดินจั่งใดเราก็อยู่ได้จั่งซี้นะจ๊ะ
ครับ
ถูกต้องเลยทีเดียวตามสายตาผีโคศกเนาะ
โอ้โห อืมครับครับ
เห็นอีหลาแล้วก็โอ้ยถูกตาหลาย
ครับ
เป็นคนที่บ่มีอีหยังอย่างเช่นสิถามพ่อโจว่า
เออ
พ่อพ่อ
เออ
เพลงที่ห้องอยู่นี่มันใส่ได้บ่ล่ะพ่อจังซี่นะ
อยากหัวบ่อีพอแล้วตอบมาจังใด
เพิ่นว่าจังได
มันดังอยู่แล้วอุ้งอีให้ลองไปสากรลูกให้ลองไปสากร
คือสนิทกับเพิ่นคักแต่พ่อโจนี่คือมีมีมีหยังกล้าเว้ากับเพิ่นได้เลยบ่
นะครับผมเออ
คือพ่อโจนี่เพิ่นจะเป็นแบบ เพิ่นสิเป็นแบบหัวหน้าวงที่แบบปรึกษาได้ทุกอย่าง มีเรื่องอิหยังคือปรึกษาเพิ่น
โอ้
ครับ
จั่งซี้นะจ๊ะ แบบลูกทีมมีเรื่องหนักใจอิหยังหรือว่ามีหยังแบบ มันหนักใจอีหลีก็คือแบบเข้าไปคุยนำเพิ่นเลยเพิ่นก็สิให้คำปรึกษาจั่งซี้จั่งซี้นะจ๊ะ
โอ
โอ้โห
้เป็นแสแสดงว่าเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งครูเนาะ
แม่น
เป็น
อืม
ค่ะเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งครู
ทั้งหัวหน้าคณะ
ครับ
น้องน้ององค์หญิงในมุมมองน้ององค์หญิงคิดว่าพ่อโจเพิ่นเก่งบ่
อืม
เก่งจ้ะ หนูว่าพ่อโจเก่ง
อืม เพิ่นเก่งเพิ่นวิเศษเนาะ